ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แบบ Random นะคะ Random คือเราอ่านแบบกว้างๆ ไพ่ขึ้นมาว่าอะไรก็อ่านตามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ Random ใน episode นี้นะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะ คือไพ่ Ten of Cups นะคะ หรือว่าไพ่สิบถ้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดู Energy ของแต่ละคนกันบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อืม ในส่วนของ Oracle ที่ออกมานะคะ ที่ว่าเป็น เอ่อ เมนหลักๆนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ มีไพ่ Wash Away Your Burden นะคะ Seek the Reason Nourish the Soul อือฮึ อ่า มองว่าใน episode นี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ใดๆจะถูกพัฒนาหรือว่าทำให้เติบโตมากขึ้นนะคะ เช่น คนทั้งคู่เป็นคนแอบชอบกันอยู่ ก็มีเกณฑ์พัฒนาได้เป็นคนคุยกัน จากคนคุยกันอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะพัฒนาได้เป็นคนคบหากันนะคะ หรือคบหากันอยู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้พัฒนาเป็นคนที่แต่งงานกัน หรือเป็นอะไรที่มันแน่นแฟ้นกว่าเดิมนะคะ ทีนี้ประเด็นเนี่ย เอิ่ม เหมือนกับว่า ตัวของคุณเองนะคะ คือเรื่องราวมันสลับกันได้นะคะ แต่ว่าเราอ่านจาก energy ไพ่ละกันเนาะ อืม ตัวเราเองนะคะ มีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเจ็บมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะผิดหวังมามาก หรือว่า เอ่อ เกิดเรื่องราวที่ทำให้เราเสียใจเสียความรู้สึก ทีนี้พอความสัมพันธ์มันกำลังจะพัฒนาไปอีกใน step หนึ่ง ตัวเราเองมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไหม หรือมันอาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นไหมในอนาคต มันก็เลยทำให้เรามีกำแพงในใจ จริงๆแล้วทุกวันนี้เราเองก็ happy มีความสุขดี แต่ว่าบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้วางใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมายังคงมีแผลยังคงมีความกังวลอยู่นะคะ แล้วก็ใน episode นี้ random นี้เห็นได้ชัดเจนว่าเขาคนนั้นที่เคียงข้างคุณพยายามในการที่จะ ในการที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันออกมาดีที่สุด ในกรณีที่เขาเป็นคนเก่าแล้วเขากลับมาเขาพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะ อยากให้คุณเชื่อใจเขานะคะ แล้วก็ก้าวเดินต่อไปพร้อมๆกัน แต่ในกรณีที่เขาเป็นคนใหม่เขาไม่เคยทำอะไรที่แบบไม่ดีมาก่อนนะคะ เขาเองก็เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าสิ่งที่คุณคิดและคุณรู้สึก และเขาเองก็พยายามอยากที่จะประคับประคองทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีก็คือพยายามเข้าใจนะคะ ทุกๆอย่างก็ดูดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมกันดีกว่านะคะว่าใน random นี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะจะเป็นยังไงอีก ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับตัวคุณเองหน่อย หรืออาจจะหมายความได้ว่าพอใครสักคนหนึ่งอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ มันก็เกิดมีความไม่ ไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจเกิดขึ้น กลัวว่าคนคนนี้เขาจะทำได้ดีอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เขาจะเป็นอย่างที่เขา เขาจะเป็นอย่างที่เราต้องการไหม หรือเราคาดหวังไว้ไหม หรืออะไรยังไง ก็มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คิดมาก ส่วนใหญ่ใน episode นี้คนที่ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์เป็นคนที่อยู่ในความคิดของตัวเอง จินตนาการของตัวเองในทางลบหรือในทางที่แย่ ทั้งๆที่ถ้าสมมติว่าคุณลองวางอดีตลงแล้วมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณจะสัมผัสได้เลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้เขาพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดี พยายามที่จะทำงานหนักนะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมากแค่ไหนนะคะ เรื่องของ เอ่อ ตัวเขาเอง มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาก็รู้อะว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะระหว่างเรา เช่นสมมติว่า เอ่อ ตัวคุณเองไม่ค่อยไว้ใจเขา เขาเองก็รู้ว่าเออสิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาคืออะไรยังไงแบบไหนนะคะ ดูแล้วเขาเองก็ดูพยายามอะที่จะเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะประคับประคองให้มันไปต่อกันได้นะคะ อืม แผลที่อยู่ในใจของคุณน่ะนะคะ หมายถึงคนที่มีแผลอะไรบางอย่างในใจ ไพ่ว่าเรื่องนั้นน่ะค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆ แก้ไข ค่อยๆเข้าใจมันนะคะ กับแผลที่เป็นอยู่ แต่อย่าให้มันเข้ามาเป็นประเด็นปัญหาอะไรในความสัมพันธ์ในตอนนี้เลยค่ะ เพราะดูแล้วแนวโน้มในอนาคต ถ้าสมมุติว่าเรา คือถ้าสมมติว่าเรายังคงคิด หรือว่ามองความสัมพันธ์ในแง่ลบ แนวโน้มในอนาคตมีเกณฑ์จะเกิดปัญหากัน และทำให้เรามารู้สึกเสียใจหรือเสียดายทีหลัง เพราะฉะนั้นใน episode นี้อยากจะบอกว่าใครคนไหนที่มีมุมมองความรักที่อยู่ในแบบโหมดกลัว โหมดระแวง หรือว่าโหมดไม่ปลอดภัย อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะสับสนอะไรอยู่ก็แล้วแต่ อยากจะให้คุณนะคะ เลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณทำแล้วคุณจะไม่เสียใจหรือว่าเสียดายเลยในอนาคต เพราะว่าดูแล้วจากหน้าไพ่เนี่ย มีใครบางคนที่ยังกลัวหรือว่ายังยึดติดกับเรื่องราวความหลังอยู่มาก แต่ไพ่ว่ามันเป็น ช่วงนี้มันเป็น episode ของการที่แบบถ้าคุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้จริงๆแบบมีความสุขนะ คุณจะต้อง ลดอะไรบางอย่างลง แล้วก็อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกเสียใจ อยากให้คุณวางสิ่งนั้นลง อะไรที่เป็นกรอบให้กับชีวิตคุณ และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดนะคะ อยากให้คุณวางสิ่งนั้นลงนะ เพราะว่าดูแล้วแนวโน้มหรือว่าบรรยากาศความสัมพันธ์รอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะแฮปปี้ดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ ตัวคุณเองรู้สึกอย่างไร กับเขาคนนั้น ตัวคุณเองรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ มีความกลัวแล้วก็มีความกังวลว่า เอ่อ ตัวเองอาจจะไม่ดีพอ มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบแตกต่างกันมาก ในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา หรือเป็นในเรื่องของ เอ่อ ฐานะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกัน คือแตกต่างกันมาก และเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราคงทำได้ไม่ดีหรอก เขาคงไม่ได้จริงจังกับเราหรอก หรือแนวโน้มในอนาคตเรื่องนี้มันอาจจะไม่ work ก็ได้ เราอาจจะทำให้มันเป็นปัญหา อะไรอย่างเงี้ย มันมีเกณฑ์ที่เราจะคิดไปในทางนั้นนะคะ และเขานะคะรู้สึกยังไงกับเรา สิบเหรียญ มองว่าคุณได้เจอคนที่เขา รักแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆเลยอะนะคะ ไม่ว่าอะไรนะคะที่จะทำให้ที่คนคนนี้เขาพูดหรือว่าคนคนนี้เขาบอกนะคะ ก็ดูแล้วเป็นสิ่งที่เขา จริงจังอะ เขา เขาคิดอย่างนั้นเขาเลยพูดออกมา คือเขาไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ยมันหวานเกินไปไหม หรือว่ามันนู่นนั่นนี่เกินไปไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าเขาตั้งใจอะที่จะเข้ามารักคุณอะ เขาก็เลยอยากทำทุกๆอย่างให้มันดี เพราะฉะนั้น มัน ยังไงดีล่ะ ดูไพ่เพิ่มเติมเขาดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอีก ไพ่ยังพูดสไตล์เดิม เขา มีความชอบหรือว่ารักเราหรือว่าถูกชะตากับเรา เขายังอยากไปต่อ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เขาทำทุกๆอย่างที่เขาลงทุนอะไรกับเรา คือมันมาจากใจเขาจริงๆอะนะคะ บางครั้งบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้มันแบบมันเยอะไปไหม ที่เขาทำกับเรานี่มันดูดีเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้ามาหลอกเราไหมนู่นนั่นนี่เราไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูแบบอะไรหลายๆอย่างบรรยากาศความสัมพันธ์นี้มันดูดีเกินไปนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าทุกๆอย่างที่เขาทำหรือว่าทุกๆอย่างที่เขาพูดออกมาเนี่ย มันคือความจริงนะคะ มันคือความจริงจากเขาจริงๆ อ่า ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ไพ่ว่าอย่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาจากฝันร้ายของตัวเอง อะไรที่เรารู้สึกไม่ชอบหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจ พยายามเคลียร์ energy ที่มันลึกลับซับซ้อนนั้นนะคะ แล้วก็เปิดรับ energy ใหม่ๆ คนคนนี้เขาตั้งใจที่จะเข้ามารักคุณจริงๆ แล้วถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะเคยพูดหรือเคยบอกไปแล้วนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองมีปมอะไรมีปัญหาอะไรแต่ก็ดูเหมือนคนคนนี้เขาอยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ไม่ว่าคุณจะยังจมอยู่กับในสถานะหรือว่าความสัมพันธ์หรือว่าเป็นความรู้สึกที่มันไม่ดีอะไรยังไงก็ตามนะคะ ก็อยากให้ปลดปล่อยตัวเองสิ่งดีๆกำลังมาอยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ การปลดปล่อยตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบให้เห็นแล้วก็ชัดจริงๆนะคะ มันมีเกณฑ์ที่ว่าทุกๆอย่างมันจะ โฟลว์ ไปได้ ดีกว่านี้ ทุกๆอย่างมันมีเกณฑ์ที่ว่าจะแบบ มันจะสามารถแฮปปี้ได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับมุมมองอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งดูแล้วใน episode นี้ดูเหมือนกับว่าคนที่แบบ มีคนหนึ่งคนน่ะที่แบบว่าเคยเจออะไรที่ไม่ดีมาแล้วก็รู้สึกกลัว เอ่อ ไม่กล้าที่จะไปต่อ จริงๆก็รู้สึกรักกันแหละ คุณทั้งคู่รักกันนะคะ คุณและเขาต่างคนต่างรักกัน แต่ว่ามีหนึ่งคนในที่เนี้ยมีปมนะคะ แล้วก็รู้สึกต่อต้านในบางอย่างที่เกิดขึ้นทั้งๆที่มันเป็นสิ่งดี เหมือนแบบพอมีเรื่องดีๆขึ้นมาแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเอง เรามีความรู้สึกว่า เออ ทำแบบนี้แล้วมันจะแบบ มัน มันก็จะจบลงใช่ไหม หรืออะไรใช่ไหม คือมันจะมีคำถามอะไรในแง่ลบ ซึ่งมันทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ทั้งๆที่บรรยากาศรอบข้างเราเองก็ดูดีนะคะ ดูดี ดูแฮปปี้ดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Oracle เขาออกมาบอกว่า อย่างไรบ้าง Chemistry นะคะ Romantic feeling ค่ะ Stay optimistic about your love life นะคะ อย่างที่ซิดบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าอ่ะ อาจจะต้องปรับจูนกันหน่อยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้จริงๆทุกอย่างลงตัวดีมากเลยนะ คุณทั้งคู่เคมีตรงกันนะคะ มีเรื่องราวดีๆร่วมกันนะคะ ใน episode นี้มีช่วงจังหวะเวลาดีๆร่วมกัน อาจจะไปเดทกันหรือว่าคุยกันด้วยถ้อยคำดีๆ เรื่องราวดีๆ แล้วทำให้ต่างคนต่างประทับใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่านิดนึงนะคะ อาจจะต้องมองโลกในแง่บวกสักนิดนึงอะไม่ว่ากับอะไรก็ตาม แม้กระทั่งกับเรื่องร้ายๆที่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณก็ตามนะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บหรือว่ารู้สึกเสียใจจริง แต่ว่ามันก็มีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ อยากให้มองโลกนี้ในแง่ดีมากกว่านะคะ คำแนะนำนะคะ listen to your intuition นะคะ abundance there is something better นะคะ อ่า มองว่าใน episode นี้ตัวคุณเองได้เจอคนที่เขารักคุณมากๆแล้วอะ และเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณจริงๆนะคะ อ่า คุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องหรือว่าปัญหาที่มันอยู่ในใจเนี่ยมันหนักหนามากๆนะคะ คุณอาจจะต้องลองออกมาทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วใจของคุณลึกๆเนี่ยต้องการอะไร คุณยังอยากที่จะไปต่อ หรือว่าคุณอยากจะพอแค่นี้นะคะ คุณอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม คุณอยากจะมีความรักไหม หรือว่าคุณอยากที่จะ เอ่อ สานสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอาการที่แบบว่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าให้เวลากับตัวเองแล้วก็ฟังเสียงหัวใจของตัวเองดีกว่านะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณมันมีเหตุผลเสมอและมันคือสิ่งที่ดีเสมอนะคะ เอาละค่ะสำหรับของ เอ่อใน episode นี้นะคะ Random อี พี นี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ